สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีก อี พี หนึ่งนะครับวันนี้เราพามากราบหลวงปู่แก้ววัดพวงมาลัยนะครับ เป็นพระในตำนาน ของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับวันนี้ เราจะพาไปดูเราจะพาไปกราบหลวงปู่กัน รอติดตามครับสวัสดีครับวันนี้ผมได้ถึงวัดพวงมาลัยแล้วนะครับ ผมกำลัง อ่าพาเข้ามาชมอุโบสถเก่า วิหารเก่าของปู่แก้วนะครับอันนี้จะเป็นปู่แก้ว รูป หล่อรุ่นแรกๆเลยนะครับ รูปหล่อปู่แก้วที่บูชาต้องก็ อ่าตอนท่าน อ่ามรณะใหม่ๆนี่องค์แรกนะครับองค์แรก อันนี้จะเป็นหลวงพ่อบรรแหลมครับ อ่าอันนี้เป็นพ่อทองอันนี้จะเป็น หลวงปู่บ่ายวัดช่องลมนะฮะ อันนี้ท่านก็ อ่า มาจำวัดอยู่ที่ วัดพวงมาลัยกับหลวงปู่แก้ว วัดพวงมาลัยนะฮะท่าน เป็น น้องหลวงปู่แก้วนะครับศักดิ์ ศักดิ์คือเป็นน้องของหลวงปู่แก้ววัดพวงมาลัยนะฮะ อ่าท่านก็มาเรียนวิชากับปู่แก้วนะครับ นะ อันนี้จะเป็น อ่าหลวงพ่อแดงนะฮะเป็นเจ้าวาด องค์นี้องค์ที่ที่สี่ น่าจะเป็นองค์ที่สามนะครับองค์ที่สองต่อจากปู่แก้วก็จะเป็น ปู่บาอ่าปู่แขก ปู่แขกอันนี้นะครับปู่แขก อ่าจะเป็นองค์นี้นะฮะ แล้วก็พ่อพุธนะฮะ พ่อพุธ องค์ที่สามนะฮะ องค์ที่สองต่อจากปู่แก้วก็คือหลวงปู่แขกนะฮะ อ่า นี่เป็นหลวงพ่อแหลมด้านหน้าวิหารเก่าของปู่แก้วนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวพามา เดินมา ดูนะครับวิหารเก่าของหลวงปู่แก้ว ด้านในนะครับเราจะพาเขาไปชม นะครับในโบสถ์ เก่าแก่ นะครับนี่ครับ ด้านใน ของ โบสถ์เก่าของหลวงปู่แก้วนะฮะ ด้านใน นะครับอ่ะ นะครับด้านในก็ จะมี พระเก่าเห็นไหมที่สมัย หลวงปู่แก้วท่านยังอยู่นะครับจะเป็นพระเก่าสมัยอยุธยาหรือสมัยรัตนโกสินทร์นะฮะ จะมีปรางซ้ายขวาจะเป็นพระโมคคัลลาสารีบุตรนะครับองค์บนสุดโอ้โหแต่พระสวยมาก ศิลปะสวยมากครับผมบอกเลยว่าสวยจริงๆอันนี้เป็นพระเก่าแก่ คู่วัดพวงมาลัยเลยนะฮะ ด้านซ้ายก็มีพระโมคคัลลา นะฮะพระสารีบุตรนะครับแล้วก็ ด้าน ล่างนี่ก็จะเป็นพระประธานพรปางหน้าปกนะครับปางขัดสมาธินะครับ แล้วก็ ปางไสยาสน์นะครับ ปางให้พรนะครับ เรียกว่า เนี่ยครับปางรับทรัพย์อันนี้เป็นด้านหน้าจะเป็นใหม่ของพระแหลมนะครับ อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะฮะ พระพุทธบาท ในโบสถ์ นี่ครับพระชุดนี้เป็นพระของสมัยหลวงปู่แก้ววัดพวงมาลัยท่านยัง มี ชีวิตอยู่นะครับ ดูครับผมบอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์นะ และสวยทุกองค์ครับ เป็นพระยุครัตนะผมบอกเลยองค์บนสุดพระประธานในโบสถ์สวยมากเห็นแล้วขนลุกเลยนะครับ นะครับ สวยมากครับ นะครับอันนี้จะเป็นพระโมคคัลลาพระสารีบุตรผมบอกเลยสวยจริงๆครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ ให้คนรุ่นหลังมากราบไหว้กันนะครับ อันนี้จะเป็น พระปางสายญาตินะครับเก่าแก่ของโบสถ์เลยนะฮะ บอกเลยว่า มาที่นี่ มนต์ขลัง ขลังมากๆครับผมบอกเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์ ปราบหงสานะครับเขาเรียกว่าเจดีย์หงสานะครับ หงสาวดีที่หลวงปู่แก้วท่าน ธุดงค์ไปที่เมือง อ่าพม่าหรือ โชเวเจดีย์โชเวดากองนะ แล้วท่านก็ไปดูแบบที่เจดีย์ แบบนี้มา แล้วท่านก็มาทำนะฮะที่ ประเทศพม่านะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเจดีย์หงสานะครับ เก่าแก่มากครับหลวงปู่แก้วท่านได้สร้างไว้ อันนี้ก็จะเป็น อ่า โรงโรงโรงเรียนทองประดิษฐ์นะฮะ ศึกษาธรรมนะฮะ อันนี้ก็เก่าแก่มากนะครับ ผมไม่ทราบว่าตรงนี้จะเป็นเรือนรับรองของ เสด็จพ่อรห้าจะอยู่ด้านด้านข้างนี่นะ สมัยก่อนเสด็จพ่อท่านเดินทางมาทางน้ำนะครับ ทางน้ำ นะครับนี่ อันนี้จะเป็นคลองแม่น้ำแม่กลองนะฮะออกทะเลนะฮะไปวัดหลวงพ่อแหลมได้นะครับ เนี่ย เจดีย์นี่ขลังมีมนต์ขลังมากนะ สุดยอดจริงๆมาทีไรผมก็ต้องมากราบไหว้ ตลอดนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียบนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไป เจอเพื่อนผมคนหนึ่งที่เป็นเซียนพระ เบอร์ต้นๆของสายแม่กลองนะ ชื่อนิวแม่กลองเดี๋ยวผมจะไปดูพาไปดูวัตถุมงคลที่เขากันนะครับว่ามีอะไรบ้างโปรดติดตามครับ